ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมวันพีชนะ แต่ผม ขอ เข้าไปมันจะอัดคลิปไม่ได้เลยจะมาสอนเข้าเกมนะ สอนเวลาเข้าเกมก็เข้าตรงนี้เลยนะ เริ่มเกมก็ตรงนี้ แล้วเขามีตัวละครหลายแบบให้เลือกนะ เอาตัวไหนก็ได้นะ ไม่มีอ่ะ แต่ว่าผมไม่เล่นได้ไหม เพราะว่า เข้าไปมันอัดคลิปไม่ได้อ่ะ ก็ไปโหลดกันได้นะ แต่ไม่รู้นะ ผมโหลดมาจากช่องไหนนะ ไปโหลดมาได้นะเกมนั้น โอเค คลิปก็มีเท่านี้นะ ส่วนถ้าคุณอยากโหลดก็ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ